สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ช่องโหราโมเตลูนะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะ ซึ่งของคนลัคนาราศีกรกฎเดือนมิถุนายนเนี่ย เรามาดูดาวย้ายกันก่อนนะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ วันที่ 2 มิถุนายน 2566 นะคะ แล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ดาวอังคารนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 30 มิถุนายน 2566 เหมือนกันค่ะ ก็คือตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะคะ ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาจะกุมกันอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ลาภะนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ก็คือดาวพุธนะคะเขาจะเสิร์ฟนะคะ วันที่ 2 มิถุนาถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะคะ ดาวเสาร์จะมนวันที่ 3 มิถุนาถึงวันที่ 18 มิถุนา 2566 นะคะ แล้วก็ดาวเสาร์จะพักนะคะ วันที่ 19 มิถุนาถึงวันที่ 23 ตุลาคม 2566 เลยนะคะ ซึ่งดาวเสาร์พักเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรกับเราเท่าไหร่ เพราะดาวเสาร์มันจะเป็นเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับพวก คู่ครองนะคะที่อาจจะห่างไกลคู่ครองนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสเสิร์ชนะคะ ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ค่ะ ทีนี้เรามาดูดาวกัน มาดูดวงการงานของลัคนาราศีกรกฎกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งช่วง ทั้งเดือนนะคะ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ หรือทั้งเดือนมิถุนาเลยค่ะ ซึ่งถ้าเรื่องการงานเนี่ย คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะออกจากขี้เกียจกันหน่อยนะคะ แล้วก็การงานแต่ว่าการงานของ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ย คนที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีงานไปเรื่อยๆนะคะ คือมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แต่ว่างานด้านที่ดินสินทรัพย์นะคะ หรือว่าสินเชื่อบ้านรถนะคะ หรือบ้านหรืองานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ ให้ผลประโยชน์ดีนะคะคึกคักค่ะ การงานคึกคักนะคะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ ก็จะหายขี้เกียจนะคะ ก็จะมีความขยันและแอคทีฟมากขึ้นนะคะ ซึ่งการงานเดือนนี้ของลัคนาราศีกรกฎเนี่ยผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้การแนะนำดีนะคะ ส่วนบางคนที่มีเกณฑ์ตัดสินใจออกจากงานนะคะ คือเดือนนี้จะมีบางคนที่มีเกณฑ์ตัดสินใจออกจากงาน เพื่อออกมาลงทุนเองหรือกลับไปทำงานกับที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคนตกงานอยู่นั้น มีเกณฑ์ได้งานใหม่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ถูกใจนะคะ อาจจะงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือพวกผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ หรือพวกอาหารเสริมต่างๆ หรือพวกอาหารขบเคี้ยวนะคะ เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันค่ะ การเงินเนี่ยช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะคะ การเงินยังดีอยู่ค่ะ แต่ มีค่าใช้จ่าย นะคะ การเงินดีแต่มีค่าใช้จ่ายแต่ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายจะเยอะมากค่ะ จ่ายออกเยอะนะคะมีการติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งก็จะใช้จ่ายไปกับการเข้าสังคมค่ะ หรือเรื่องความสวยซื้อเสื้อผ้านะคะ เรื่องความงามนะคะ หรือไป ทำสวยนะคะ ให้ตัวเองนะคะ หรือ ซื้อของประทินผิวนะคะ อย่างนะคะที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ จะใช้จ่ายไปกับสิ่งนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ คุณลัคนาราศีกรกฎนะคะ อาจถูกหวยนะคะ ให้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนที่อยากจะถูกหวยนะคะ ส่วนเรื่องความรักนั้น คนมีคู่นะคะ ก็ยังห่างไกลกันอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องการทะเลาะกันเล็กน้อยบ้างนะคะ ส่วนคนที่คนโสดหรือคนไม่มีคู่อยากมีคู่นะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์มีคู่มีเจอคนถูกใจนะคะ มีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะ เจอกันในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกค้านะคะ วันที่ควรระวังนะคะ ที่จะมีเรื่องจุกจิกและปัญหาเข้ามานะคะ ก็คือวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 18 แล้วก็วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ค่ะ เดือนนี้นะคะของลัคนาราศีกรกฎก็มีคร่าวๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ช่องโหรามูเตลูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ